ติด
โอ๊ย
ว้ายเอ้ยร้อนร้อน โดน
แล้วเราจะได้กินไหม
โดนขาบ้า แบบร้อน
อ่ะน้อง
หนูดีมันด้วยจ้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำขนมเป่าได้
ว้าว มันเป็นยังไงคะพี่ดี
ก็คือเราไปดูในคนเกาหลีมาแล้วเขาเป่าแล้วมันก็เป็นลูกโป่งเลย
อ๋อ
ว้าว
ลองดูไหมลองดูไหม
แล้ว
ลองให้แบบนี้ลองจุ่มไปแค่นี้
มันจะเยอะเกินไป
อ่าดูนะดูนะ
เฮ้ย
น้องนายตามน้องนายค่ะ
อ่า ต่อไป
ไหนไหนจิ้มยังไงจิ้มอย่างนี้เลยเหรอมามิ
มามีของเรา
ใช่ เป่าก่อนเลย โอ๊ย
ว้ายเอ้ยร้อนร้อน โดน
แล้วเราจะได้กินไหม
โดนขาบ้า แบบร้อน
มีเปิด
หันหันตรงปลายหลอด
อ่า แล้วเราก็อย่างนี้อย่างนี้นะ
หมุนไป
โอ้
โดนหน้าน้องวะ
โอ้ โอ้
เฮ้ย
กินตรงนี้เลยกินเลยกินโชว์เพื่อนร้อนเปล่า
มันร้อนไหมอ่ะ
ร้อนไหมน้องไนกินไหม
นี่ค่ะ
ไหนมีชิมดิ
ไหนไหนลองชิมดูสิ
ร้อนไหมคะ อร่อยไหม
ไม่ร้อนไม่ร้อน
มันเป็นยังไงอ่ะมันเป็นยังไงเหมือนมีรสชาติ
คือ
น้ำลายพี่ดี อร่อยอร่อย
กินอะไร
มันคืออะไรเนี่ยครับมันคือ
ทำทำตามหนู
มันคือน้ำตาลใช่ไหม
มันคือน้ำตาล เอาไป น้ำตาลแล้วก็น้ำแล้วก็ไซรัปเอาไปผสมกัน เอาสีนี้ดีกว่า เดี๋ยวขอสวยๆเลยนะ
มันร้อนอ่ะ
นี่ไง
ใครจะกิน ดึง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 อ่ะพี่ดีเอาลิ้นมา ดึงดึง
ติด ติด
สวยเปล่า
กินเลยกิน
มดมาแน่ๆเลยวันเนี้ย
ไม่แล้วมันจะกินยังไง
เฮ้ยกินอย่างนี้ไงนี่พี่ดี นี่ เรากินอย่างนี้น้องนายเราเป็นสไปเดอร์แมน นี่ไงนี่ไงเพื่อนๆเห็นไหม นี่แหละคนเกาหลีเขากินอย่างนี้
เหรอ
ว้าว
วงไว้แล้ว
อืมเห็นไหมนี่ไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ทำไมมาติดหัวน้องนายซะงั้น
โอ้อยากเป่าอยากเป่าเป่าได้ไหมคุณ
มันจะออกไหมเนี่ย ค่อยไปสระผมออก
อ่ะ
ป๊าป๊าว่ามันยังไม่ได้ที่เนาะพี่ดีเนาะป๊าป๊าว่าอาจจะเป็นเพราะว่าส่วนผสมมันยังไม่ได้เข้าไม่เข้าที่เดี๋ยวต้องให้หมอมีลองไปปรับสูตรดูอีกทีหนึ่ง ส่วนเรานั้นก็ต้องเก็บบ้านกันไปตามระเบียบ เงว ดูสภาพ น้องๆหนูหายไปไหนหมดแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวคลิปนี้พี่ดีต้องขอตัวลาไปก่อน
กันเป็นใหญ่ไม่หมูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหนูดีในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้นะคะ กดไลค์ด้วย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe ให้น้องหนูดีด้วยนะคะ
ค่ะ บ๊ายบาย